โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมได้ขยับ ใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ถ่ายเป็น เป็นร่องไม้พอดีนะ ดูไม่รู้ว่ามันทำพิธีอะไรกันนะ ผมยังหาวิธีปลีกตัวออกไปจากตรงนี้ไม่ได้นะผมคิดว่าคงจะต้อง ไปขอความช่วยเหลือจาก คนที่มีคาถาอาคม มาช่วย กำจัดไอ้หมอผีชั่วนี้นะผมว่ามันต้องเป็นหมอผีแน่นอนแต่ว่า คือถ้าผมหนีถ้าผมรีบเดินไปตอนนี้เนี่ยมัน จะกลายเป็นการบูมบามเกินไป ผมอาจจะถูกมันเห็นแล้วก็ทำให้ น้องสาวของสาวลับแลเนี่ยไม่ปลอดภัยได้รับอันตรายก็เป็นได้นะ เฮ้ยทุกคน มันทำอะไรนะนะ สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเกิดเรื่องด่วนแล้วทุกคนคืออยู่ดีๆเนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปส่งสาวลับแลกลับบ้านเมื่อวานนะ คือวันถัดมาวันนี้ก็คือสาวลับแลเนี่ยได้มาบอกว่า น้องสาวของนางเนี่ยถูกใครก็ไม่รู้นะจับตัวไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมตกใจมากเลยก็เลยรีบเข้ามาในป่ามาถ่ายคลิป ให้ทุกคนได้ดูนะคือจะไปช่วยหลานสาวของนางเอ้ยไปช่วยน้องของนางนะ นี่นางก็นั่งอยู่กับผมตรงนี้เลยเนอะเนอะเพื่อนนะโอเคแล โอโหล ทุกคนก็ อยู่ไกลมากๆเลยนะผมถามละ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะก็ผมเนี่ยกะจะให้ เขาเนี่ยไปส่งผมผมจะไปช่วยนะก็ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วยถ้าช่วยไม่ได้จริงๆเนี่ยคงจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ผมเนี่ย ก็แค่จะไปดูลาดราวก่อนถ้าช่วยไม่ได้แต่ถ้าช่วยได้ก็คือจะช่วยกลับมาเลยนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวออกเดินทางก่อนเลยดีกว่าก็ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะก็เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะรีบออกเดินทางกันไม่งั้นเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของสาวลับแลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวผมผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางกันก่อนเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็ จะให้สาวลับแลเนี่ยนำทางมาเลยนะก็จะรีบเดินทางมาเลย คือผมรีบมากเลย สาวลับแลเนี่ยก็น่าจะห่วงน้องสาวนะคือเดินแบบเดินนำเดินไกลเดินเร็วเลย ผมคนตามก็เหนื่อยเลยนะทุกคน คือเพิ่งไปส่งเมื่อวานเองวันนี้เนี่ยกลับโดนใครก็ไม่รู้ลักพาตัวไปเฉยเลย อย่างนี้นี่มันไม่ได้นะ แล้วก็สาวลับแลก็ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเนี่ยที่เป็นคนลักพาตัวไป โอเคเดี๋ยว ให้ สาวลับแลเนี่ยนำทางไป ตามทาง ต้องผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินไปหาทางก้อนหินนั้นได้นะต้องจำเป็นต้องให้สาวลับแลเนี่ยนำทางไปนะถึงจะสามารถไปตามทางที่ก้อนหินเรียงเอาไว้ได้นะ โอเคทุกคนก็ หลังจากที่ เดินมาสักพักหนึ่งสาวลับแลเนี่ยก็ได้พามาส่งตรงทางเดิน ก้อนหินที่เขาเลี้ยงก้อนหินไว้แล้วนะ คือทุกคน ผมจะ ผมจะคิดแผนไว้ก่อน ว่าจะเอายังไงดีนะถ้ามันมีคนเดียวแล้วก็เป็นคนแบบเป็นพวกโจรหรือพวกอะไรเนี่ยก็จำเป็นต้องเข้าสู้นะแต่ถ้าจะเป็นพวกไอ้หมอผีหรือว่า ไอ้แบบ พวกที่มีวิชาอาคมเนี่ย ผมจำเป็นต้องดูลาดราวก่อน แล้วก็จะ กลับไปขอความช่วยเหลือจากพวกคนรู้จักที่มีอาคมหรือว่า คนที่มีคาถานะ ถ้าผมไปคนเดียวเนี่ยไม่มีทางสู้ได้แน่ ก็ให้สาวลับแลเนี่ย เดินชี้ตามมาข้างหลังแล้วก็ใกล้ถึงเมื่อไหร่จะให้ เออยังไงอะ ให้กลับเลยผมจะไปคนเดียวนะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าผมหนีคนเดียวผมว่าผมน่าจะหนีรอดแต่ถ้าพาสาวลับแลไปด้วยเนี่ย การจะหนีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ รีบมากเลยทุกคน เรื่องข้างในเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปข้างในเนี่ยนานมากๆก็อยาก เข้าไปดูเหมือนกันนะแต่ว่า เขาเนี่ยไม่ไม่น่าจะอนุญาตให้เข้านะ เนื่องจากว่าด้านในเนี่ยมันมี เรื่องราวมากมาย ให้ต้องคิดนะ ทุกคน เจ็บขามากเลย คือรีบมากจน ไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลยนะทุกคนดู ก็ถ้าหยาบคายก็ต้องขออภัยนะคือไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลย รีบเดินมาตีนเปล่าเลยเนื่องจากว่ารีบมากๆจริงๆ ผมนอนอยู่ยังไม่ทันตื่นเลยนะ มาเคาะประตูเรียกผมถึงหน้าบ้านเลยไม่รู้ว่า เดินมาได้ไงด้วยนะประเด็นอะ ผมก็เลยรีบ เข้าป่าเปิดคลิปแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดู ทุกคนเมื่อกี้เหยียบก้อนหินนะผมรู้สึกว่า หินจะบาดขาหรือเปล่าไม่รู้นะคือเจ็บมากเลย ก็เดินมาไกลแล้วนะทุกคน สาวลับแลเนี่ยได้บอกว่า ให้เดินไปเนี่ย สุดทางนี้เลยเขาเนี่ยได้ทำอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้าสุดทางนี้ก็จะ ไปโผล่ตรง ไอสถานที่ที่ หลานสาวเนี่ยเอ้ยน้องของสาวลับแลเนี่ย ถูกจับไปนะ คือสาวลับแลเนี่ยได้ ตามไปดูแล้วด้วย ก่อนที่จะมาเรียกผมเนี่ย ได้ตามไอ้หมอผีไอ้หมอผีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะสาวลับแลบอกว่ามันแต่งตัวแบบ เหมือนเหมือนพวก ผมก็พูดไม่ถูกนะ แต่ว่ามันแต่งตัวไม่เหมือนคนด้านในเมืองลับแลเลย ทุกคน ไม่น่าเลยนะน่าจะใส่รองเท้ามาคือเจ็บมากเจ็บเท้ามากเลย ผมยังพูดไม่จบนะคือเขาทำ พิธีเพื่อให้ผมเนี่ยเข้าไป แบบถ้าเดินสุดทางนี่ก็จะไปโผล่ตรงที่ไอ้ ชั่วนั่นนะมาจับสาวน้องสาวของสาวลับแลไปพอดีเลยนะ ก็ผมจะไปดูลาดราวก่อน ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยมาเลยถ้าช่วยไม่ได้ก็ กลับ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไปใกล้ถึงตรงสถานที่ที่นั้นเลยก็แล้วกันไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นมันจะยืดคลิปนี่มันจะยืดเยื้อเกินไปนะมันจะน่าเบื่อ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยดีกว่า เดินมานี่เป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่า ต้องไปทางไหนเลยผมก็เดินตามทางมา ขนาดนี้แล้ว กะว่าใกล้ถึงเนี่ยจะเปิดกล้องนะแต่ว่าเดินมานานมากๆแล้วยังไม่ เดินไม่สุดทางสักทีเหมือนเดินวนไปวนมาอย่างไงผมก็ไม่รู้นะ เจ็บขามากเลยทุกคน ผมว่าผมกล่าวว่านะทุกคนถ้า ช่วยได้เนี่ยผมจะพา ทั้งสองคนเนี่ยไปอยู่ที่บ้านผมเลยดีหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าที่บ้านผมเนี่ยอุ้ยทุกคน เจ็บขามากเลย ไม่สามารถที่จะโชว์ได้นะคือโดนหินบาดนะทุกคนเพราะว่ามันมีไอ้นั้นมันเยอะนะ คือพูดถ่ายให้ดูไม่ได้เดี๋ยวมันจะติดเหลืองหรือว่าช่องมันจะโดนแบนได้นะ โอเคผมขอตัว ออกเดินทางแบบ เร่งด่วนไปให้ถึงจะไปให้ถึงให้ไวที่สุดนะเดี๋ยวโอเคทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยได้เดินมาเป็น เกือบสองชั่วโมงนะผมก็มาตรงสถานที่ที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ คือสถานที่ที่แบบ ลึกลับมากเลยคือแบบทั้งๆที่แถวๆนี้มีแต่ป่าลึกป่ารกแต่ว่าตรงนี้เนี่ยดันเป็นที่โล่งนะ แล้วเหมือนผมเนี่ยจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองย่องเดินไปใกล้ๆดูนะ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า ทุกคนเห็นหรือยัง นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะค่อยๆย่องไปนะ ถ้าไปแบบบุ่มบามเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ ไอ้ชั่วนั้นมันไหวตัวทันแล้วก็ จะทำให้ผมเนี่ย พลาดโอกาสในการช่วยตัวน้องสาวของสาวลับแลนะ ทุกคนมันแต่งตัวแบบหมอผีที่ผมเนี่ยเคยเจอเลยนะ เฮ้ย ทุกคนมัน เล่นคาถาอะไรก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้ผมยังเจอ น้องสาวของสาวลับแลเนี่ย นั่งแบบเอียงไปเอียงมาตอนนี้เนี่ย สลบไปแล้วนะ ดูทุกคน แต่ผมได้ จะแอบถ่ายนะ หวังว่าจะ ไม่เห็นผมนะ คือไกลพอสมควรเลย ดูเดี๋ยวผมจะขยายให้ทุกคนดูนะ มันทำคาถาอะไรก็ไม่รู้ คือน้องสาวของสาวลับแลเนี่ย นอนสลบไปแล้วนะ เอาไงดีทุกคนมันเป็นหมอผีนะผมว่า ดูด้านหลังเนี่ยคือ แบบมันมีสายสิญจน์แล้วก็ มีพวกอะไรนะเขาเรียกว่าผ้าสามสีหรือเปล่านะมันมัดอยู่ไว้กับต้นไม้สามต้นแล้วก็ ผมดูจากแถวนี้ละ คือไอ้ต้นไม้นั่นน่ะมันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ละ ผมคิดไว้นะ ว่ามันใหญ่ที่สุดละเพราะผมดูเนี่ยมีแต่ ต้นแบบเล็กๆนะก็ไม่เชิงว่าเล็กแต่ว่าไอ้ต้นนั้นนะมันคือมันใหญ่แปลกๆนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองหาวิธีเข้าลองไปถ่ายดูใกล้ๆอีกนิดหนึ่งเข้าไปเพื่อไปเช็คดูสักหน่อยนะว่า มันมีอะไรหรือเปล่า โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมได้ขยับ ใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ถ่ายเป็น เป็นร่องไม้พอดีนะ ดูไม่รู้ว่ามันทำพิธีอะไรกันนะ ผมยังหาวิธีปลีกตัวออกไปจากตรงนี้ไม่ได้นะผมคิดว่าคงจะต้อง ไปขอความช่วยเหลือจาก คนที่มีคาถาอาคม มาช่วย กำจัดไอ้หมอผีชั่วนี้นะผมว่ามันต้องเป็นหมอผีแน่นอนแต่ว่า คือถ้าผมหนีถ้าผมรีบเดินไปตอนนี้เนี่ยมัน จะกลายเป็นการบูมบามเกินไป ผมอาจจะถูกมันเห็นแล้วก็ทำให้ น้องสาวของสาวลับแลเนี่ยไม่ปลอดภัยได้รับอันตรายก็เป็นได้นะ เฮ้ยทุกคน มันทำอะไรนั่นนะ เฮ้ยมันท่องคาถาอะไรทุกคน หรือว่ามันจะเป็นเรื่อง ไม่ดีหรือว่าจะเกิดเรื่องร้ายหรือว่ามันจะทำอะไร เอาไงดีทุกคน แบบนี้แย่แน่นะ ผม เอาไงดีอ่ะ ผมลองดู หาวิธีก่อนรู้ว่า ถ้าจะเข้าไปสู้กับมันตรงๆเนี่ยผมว่ามัน เป็นไปไม่ได้นะเนื่องจากเพราะไอ้หมอผีเนี่ยมีกระถางคนมันปักมีดลงพื้นแล้ว เอามันจะลุกไปไหนอะ เอามันเดินไปไหนอะ ทุกคนมันปักมีดเอาไว้แล้วก็ มันหายไป ทุกคนมันปักมีดเอาไว้แล้วมันเดินไปไหนอะ ผมว่าถือโอกาสนี้รีบเข้าไปช่วยน้องสาวของสาวลับแลเลยดีกว่า ทุกคน ขอดูทุกคนพันสายสิญจน์ไว้ที่ตัว น้องสาวของสาวลับแลด้วยนะ ขอดูปักมีดไว้ ทุกคน ดึงดึงไม่ออกนะ เอาให้ดี ผมว่าผมจะถีบเลยนะ หลุดแล้วทุกคน ตื่นตื่นยังไม่ตื่นเลย มา ตื่น ทุกคนน้องไม่ยอมตื่นนะทุกคนตื่นแล้วไป รีบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่าไป ไป ผมได้ตัวมาแล้วทุกคนก็รีบออกไปเลยดีกว่าผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงสถานที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้นะ ทุกคน คือผมเนี่ยได้ พาตัวน้องสาวของสาวลับแลกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือ ต้องไป รอจังหวะที่มันเนี่ย ทิ้ง น้องสาวของสาวลับแลเอาไว้ผมก็เลยได้ถือโอกาสเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยเลยไปตัดสายสิญจน์ออก มันทำมันทำพิธีอะไรก็ไม่รู้นะผมคิดว่า มันน่าจะเป็นหมอผีนะ มันแบบพันสายสิญจน์ไว้ที่ตัวของน้องสาวของสาวลับแลแล้วก็ มันทำคาถาอะไรสักอย่างคือผมได้มีดของมันกลับมาด้วยนะทุกคน แต่ได้มาแต่มีดนะ คือมันมีปอกด้วยมันไม่ได้ทิ้งเอาไว้นะมันปักมีดเอาไว้เฉยๆแล้วก็ หายไปเลย มันก็เดินทางหนีหายไปไม่รู้ว่ามันไปเตรียมของหรือว่าไปเตรียมการอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ คือตอนนี้ก็ผมได้กลับมา พาน้องสาวของสาวเราเนี่ยกลับมาแล้วคือเหนื่อยมาก ผมเนี่ยจะพาตัวน้องสาวเนี่ยกลับไปส่งคืนให้กับพี่สาวแล้วก็ผมจะชวนทั้งสองคนเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านผมเพื่อฟื้นฟูจิตใจแล้วก็ ช่วย ทำให้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรายงานเรื่องนี้ให้พวกลุงเขียวฟังอีกทีหนึ่งนะ ว่าเรื่องพวกว่าไอ้หมอผีเนี่ยมันได้ออกมาอาละวาดอีกแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่พวกหมอผีเนี่ย มันออกอาละวาดไปทั่วเลยนะ นี่ก็อยู่กับน้องสาวของสาวลับแลนะ ได้ตัวกลับมาแล้ว ผมเนี่ยซุ่มดูนานมากเลยนะ ว่า มันจะทำอะไรหรือเปล่าผมเนี่ยนั่งซุ่มแอบดูมันนานมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ไปเจอกันตรงประตูทางเข้าเมืองลับแลเลยดีกว่าผมเนี่ยได้สั่งให้สาวลับแลเนี่ยไปรออยู่ตรงนั้นนะ รอคอยผมเนี่ยจะไปรายงานข่าวแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าจะได้ตัวสาวน้องสาวของนางเนี่ยกลับมานะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนตอนนี้ก็ เดินมา ถึงประตูทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะผมจะถ่ายพื้นเอาไว้นะเพื่อ ให้ไม่ให้พวกใครที่ดูคลิปผมเนี่ยจำทางเข้านี้ได้นะ โอเคผมจะอยู่ตรงนี้แล้วก็สาวลับผมเจอสาวลับแลแล้วคือรอผมอยู่ตรงนั้น ไป เป็นภาพที่อบอุ่นใจนะทุกคน 那么那那那那个呢？太该เยอะ ทุกคนผมก็ได้ชวนทั้งสองคนเนี่ยกลับไปที่บ้านผมนะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายเดี๋ยว ผมจะให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับไปเตรียมของเตรียมข้าวเตรียมของแล้วก็ มาหาผมผมจะรอตรงด้านหน้านี้แล้วกัน ผมจะไม่ถ่ายแล้วนะคือ ไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรมาเลยผมจะรีบกลับแล้วไม่ได้อะไรเลยแบตก็จะไม่ไม่มีด้วย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ทุกทั้งสองคนเนี่ยกลับไปเตรียมข้าวของแล้วก็เตรียมที่จะไปอยู่บ้านผมเลย โอเคก็ คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยภาพที่สวยงามคือทั้งสองคนเนี่ยได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะก็จากกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ